สอบถามทางด้านของนายอำเภอแปลงยาวค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วใครเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งในเบื้องต้นก็ได้รับคำตอบนะคะว่าขณะนี้เนี่ยไปตรวจสอบมาแล้วแล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่นี้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลไม้แก่นนั่นเองนะคะตอนนี้มีการประสานไปแล้วแล้วก็จะมีการแก้ไขปัญหาซ่อมแซมถนนในเบื้องต้นให้แต่ว่าในระยะยาวจะเป็นอย่างไรไปฟังคำชี้แจงกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถนนเส้นนี้ทีแรกคุยกันถึงสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือทางหลวงชนบท อีกส่วนหนึ่งก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา อีกส่วนหนึ่งก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้แก่น ก็พูดคุยว่ามีการได้ได้ถ่ายโอนกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งแต่แต่ละหน่วยก็ยืนยันว่าไม่ใช่ถนนของตัวเอง ในข่าวประชุมเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็ก็บอกว่าทางมอบหมายทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้แก่นเนี่ยประสานไปทางทั้งทั้งสองหน่วยงาน ให้ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของของทั้งสองหน่วยงาน ทั้งทางหลวงชนบท และก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่ถ้าไม่มีหน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพก็จะให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้แก่นเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบครับ ทราบว่าในเดือนมกราคมนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้แก่นเนี่ยก็จะก็สามารถตั้งงบประมาณทำเป็นถนนคอนกรีตคอนกรีตเสริมเหล็กได้ครับ